วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ณ สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีขระ เชิญเงินพระราชทานไปมอบแก่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อใช้ในกิจการของสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงพร้อมทั้งสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่รวมจำนวน ห้าร้อยสามสิบห้า ราย เพื่อให้มีโภชนาการที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตใจที่ดี อันจะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เพื่อให้การอุปการะเลี้ยงดูผู้พิการอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยให้บริการปัจจัย สี่ และการฟื้นฟูสมรรถภาพในทุกๆด้าน เพื่อให้ผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ปัจจุบันมีผู้พิการพักอาศัยอยู่จำนวน สี่ร้อยแปดสิบ คน